สวัสดีค่ะ
แนะนำตัว
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าใครรับบทเป็นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ครับสวัสดีครับผมเชนณัชพลชีวปัญญาโรจน์ครับรับบทเป็นพันครับ
โอปอลนะครับกิตภาธรครับรับบทเป็นโยครับ
ผมบอสณัฐกิจครับรับบทเป็นสมชายครับ
ซีรีส์เราเนอะอายุมั่นขวัญยืนเพิ่ง on EP แรกไปเลยวันวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับก็มีแอบเข้าไปเช็คในกระแสใน X บ้างครับก็เห็นว่าทุกคนชอบก็ดีใจครับผมก็ตื่นเต้นครับ
เพราะพวกเราก็ดูไปพร้อมกันเลย
ใช่ครับดูไปพร้อมกัน
ใช่ครับก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ติชมกันมาผ่าน X ได้เลยครับ
ครับ
เราเรื่องราวของเราเนี่ยเรื่องเนี้ยมันเป็นแบบเกี่ยวกับแวมไพร์เนี่ยรู้แล้วเรามีอะไรยังไงบ้างอีก
ผมรู้สึกว่า เรื่องของเรามันน่าดูเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ romantic comedy ครับแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงแวมไพร์เราจะไปนึกถึงแบบของต่างประเทศอะไรเงี้ยหรือดราม่าไปเลยแต่ของเราก็คือเป็น romantic comedy แล้วก็มันเหมือนกับได้จินตนาการว่าถ้าในประเทศไทยมีแวมไพร์อาศัยปะปนอยู่กับมนุษย์เป็นร้อยปีตั้งแต่
อืม
ซึ่งอาจจะแดดเผาตายไปก่อนเลยหรือเปล่า
สมัย ใช่ครับผมรู้สึกว่าใช่ไหมทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ยแดดประเทศไทยแล้วแวมไพร์จะอยู่ยังไง
อืม
เออ
แล้วแบบกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงจะเหมือนอย่างนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ารู้สึกมันเป็นกิมมิคที่น่าติดตามครับ
เออ อ่าซึ่งเชนนะก็คือรับบทเป็นแบบแวมไพร์
ใช่ครับ
เออเราต้องยังไงตอนนี้พอเวลาเจอแดดเราต้องแบบกลัวแดดไหมหรือยังไง
ใช่ครับก็อยู่บนโลกมา900กว่าปีครับ
อ่า
อืม
ก็กลัวแดดครับจริงๆก็ไม่ชอบแดดไม่ชอบความร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ทากันแดดเอา
เออ
ใช่ทางแดด
แต่ประเทศไทยกับแดดมันไม่ได้ธรรมดามันจะขึ้นทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ในประเทศไทย limit ของกันแดดมันได้แค่50ไงครับ SPF แต่จริงๆแล้วก็คืออยากจะใส่สัก200แดดประเทศไทย
อ่า แต่แค่นั้นไม่พอประเทศไทยก็คือขึ้นชื่อเรื่องกระเทียมเหมือนกันนะเออ
ใช่ครับอันนี้ก็อาจจะ ผมคิดว่าทุกคนต้องติดตามว่าเอ๊ะ จะเจอกระเทียมได้ไหม
เออ EP ไหนนะ
EP
เร็วๆนี้แน่นอน
อ่
เร็วๆนี้แน่นอนครับ
ครับใช่อีกไม่เกิน 2-3 EP นี้ครับ
า อ่ามาที่โอปอนะ
ใช่ครับ
ครับผม
เรื่องแรกเออเราเล่นเป็นเด็กนักศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงบ้างคะต้องมาเจอแวมไพร์
ก็ตื่นเต้นครับเราก็ปิ๊งเขาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับมีความแบบว่ารู้สึกว่า
อ๋อ ปิ๊งแต่แรกเลย
ใช่ครับมีความ
อันนี้คือเฉลยแล้ว
ปิ๊งของน้องคือมีความสนใจอะไรบางอย่างสงสัยครับ
อ่า
รู้สึกว่าเขาน่าสนใจเราเดี๋ยวเราแบบเออเราย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับเขาดีกว่าเพื่อแบบเดี๋ยวไหนขอลองไปตามดูชีวิตหน่อยซิว่าเขาจะแบบ ใช่บุคคลที่เราแบบสงสัยไว้เปล่าเป็นแบบที่เราคิดไว้ไหมอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
แต่ปิ๊งเขาใช้คำว่าปิ๊งเขากับเราไม่เท่ากันนะ
ใช่
อ่ะแล้วปิ๊งของ
<laughs>
เออปิ๊งของเราหมายถึงยังไง
เราหมายความว่าอะไร เดี๋ยวเราเข้าใจผิดไง
ก็เป็นคนที่แบบเฮ้ยคนนี้หรือเปล่านะแบบเป็นบุคคลเหมือนที่เราเป็นคนที่แบบ
คนนี้หรือเปล่า
นี่ไอ้นี่ปิ๊งของน้อง
คิดไว้ตรงกับใจตรงกับใจ
เออสาวไว้ก็คือไม่คิดแบบนั้นแล้ว
เนี่ยปิ๊งของน้อง
ปิ๊งแล้ว
<laughs>
<laughs> ปิ๊ง
แบบเออปิ๊งไปแล้วอะไรเงี้ยเอาแต่จริงๆคือแบบสนใจอยากรู้จักอะไรอย่างงี้
ปิ๊งไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าณ EP หนึ่งคือเรายังไม่รู้
ใช่ครับเหมือนเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเหมือนอย่างในเรื่องใช่ไหมครับอย่างที่ได้ดูกันไปว่าโยเนี่ยมีความเชื่อพื้นฐานเดิมว่าเรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวว่าเออเนี่ย
อ่า
UFO มีจริงนะสิ่งมีชีวิตนอกโลกมีจริงแล้วก็แบบวันหนึ่งได้วันดีคืนดีก็คือได้ไปเจอกับพันแล้วรู้สึกว่าเขาแปลกอ่ะเขาทำอะไรที่แบบคนปกติทั่วไปไม่ทำกันครับก็เลยคิดว่าแบบ คนนี้แหละที่เป็นแบบบุคคลต้องสงสัยเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปตามสืบซะหน่อยซิใช่ยังไงประมาณนี้ครับ
อืม
แต่จริงๆเรื่องคือมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบรอการพิสูจน์ทั้งหมดเลยนะทั้งแบบมนุษย์ต่างดาวทั้งแบบแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยเออเราจะ
โอ้ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ต้องแบบจินตนาการหรืออะไรยังไงบ้างไหมในการรับบท
ก็จะต้องอาศัยแบบว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหมายถึงว่าคือแบบว่า หลอกความคิดตัวเองนิดนึงครับว่า
อ่า
ใช่แวมไพร์มีจริง UFO มีจริงมีจริงแน่นอนเดี๋ยวคืนนี้จะออกมาดูแล้วมันมีแน่นอนอะไรอย่างนี้
เออ ไม่เหมือนแบบกระสือกระหังซึ่งมีจริงใช่ไหม
กระสือกระหังก็มีจริงครับตอนนี้
เราดูแล้ว เออแต่จะเป็นแวมไพร์ไปอ่ะมาถึงน้องบอสของเรานี่คือตัวละครเรายังไงบ้างคะ
ตัวละครผมเหรอครับเป็นตัวละครผมรับเป็นชื่อสมชายครับ
อ่า
เขาจะเป็นบุคคลลึกลับครับ
สมัยใหม่มากชื่อใช่
ใช่ <laughs> เป็นบุคคลลึกลับครับที่ เขาจะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนครับ
อ
อะไร
ืม
ผม
spoil ได้แค่ไหนยังไงเราจะเข้ามาทำอะไรความสำคัญ
อ่าเข้ามาทำให้ทั้งคู่เกิดอะไรสักอย่างแล้วกันครับ
อะไร
รักกันกลมเกลียว
เหรอ
หรือ
เออ
มือที่สามหรือเปล่า
เอ
ประมาณนี้ครับ
อืม
อ
เป็นต้องเรียกว่าเป็นตัวที่เข้ามาทำให้เนื้อเรื่องมันเข้มข้นขึ้นครับ
อ่าโอ้ใช่ครับแล้วก็
มายังอ่ะเอ้เรามายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้แบบว่ามาโผล่ตอนสุดท้ายของ EP หนึ่งอะไรใดๆใช่ไหม
จริงๆผมว่าน่าจะมาประมาณ EP 12ครับ
เออไม่ต้องมาแล้ว
โอ้โห
อย่ามาเลย
นี่ทำอะไรกับพี่แชมป์ไว้ปะเนี่ย
เออ อ่ะยังไงสิ
ก็ character สมชายเขาจะมีความที่คาดเดาอะไรไม่ได้หรอกครับมันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาทำอะไรให้สองคนเนี้ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นอกจากเราเป็นคนสำคัญแล้วอ่ะเราเป็นคนธรรมดาหรือเปล่า
ใช่ครับผมเป็นคนธรรมดา ที่
เออดูมีพิรุธนิดหน่อยเนาะ
มีพิรุธมีพิรุธสุด
ใช่ครับ
อ้าวแต่ว่าเดี๋ยวได้เจอแฟนได้เจอแน่
เดี๋ยวได้เจอแน่นอนครับเร็วๆนี้แน่นอน
อ่าแล้วเรากลัวแดดไหม
โอ้ยปกติผมก็ทาครีมกันแดดนะครับ
ได้ใช่ป่ะได้
ได้ครับได้
กินกระเทียมได้ป่ะ
กินโอ๊ยสบายสบายสบายเลยครับ
อ่า
ชอบกินเลือดด้วยนี่
ใช
เออ่เออ
นานเหรอ
อ่ะเห็น EP แรกที่ออกไปคนพูดถึงมากก็คือเรื่องแบบว่าไปกินแบบต้มเลือดหมู
อืม
เออแล้วชีวิตจริงของเราเราชอบกินนะต้มเลือดหมู
ถ้าส่วนตัวผมอะปกติครับถ้าเกิดว่ามีเมนูนี้ขึ้นมาก็กินกับข้าวได้ปกติแต่ว่าในเรื่องอะอาจจะต้องกินแค่ก้อนเลือดหมูอย่างเดียวซึ่งผมรู้สึกว่า
อ่า
มันแบบมันเค็มเกินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ความลับเปิดเผย
รู้สึกว่าทุกครั้งที่มีซีนที่ต้องกินต้มเลือดหมูอะมักจะเป็นซีนแบบกลางคืนดึกๆแล้วผมท้องอืดตลอด
เอ้ย
<laughs> ท้องอืดตลอดแล้วแบบพกยาไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราต้องกินเยอะแค่ไหนอะสำหรับซีนพวกเนี้ย
เยอะนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าเยอะ
กี่ก้อน
เหมือนเท่าจานที่เห็นในเรื่องเลยครับ
โอ้โห
เป็น
กินจริงเลยเหรอ
ไม่เรียกอย่าเรียกจานเลยเนาะแบบเรียก
กะละมัง
กี่เทคผ่านอะเวลากินอะไรเงี้ย
<laughs> ส่วนมากจะ
<laughs> ด้วยความที่เขา
คือต้องกินไปจนหมดไหมหรือว่ายังไง
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแค่ให้รู้ว่าเฮ้ย เราอร่อยอร่อยกับสิ่งนี้มากนะอะไรอย่างนี้
อ่าแล้ว
ใช่
พี่แชมป์ก็จะบอกกินไปเรื่อย
กินไปเรื่อยๆชอบหลอกผม
เรื่อยไปเรื่อยๆเราไปตรวจไตอะ
ผมว่าต้องมีบ้างแล้วแหละขึ้น
เออ เออฮะอ่าแล้วทางโอปอลแล้วเราก็ต้องชอบกินเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้กินเป็นแบบเยอะเท่าเขา
ๆใช่ครับในเรื่องก็คืออาจจะไม่ได้กินเยอะเท่าพี่เชนครับแต่คิดว่าใน
แต่ชีวิต
ในชีวิต
ชีวิตจริง
จริง
จริง
ก็คือแบบว่าก็เหมือนอินนะครับจริงๆก็ไม่เชิงครับแต่ว่าพอดีว่า
เธอ
แบบ
เธออินกับการกินเลือดหมูเหรอ
ใช่ครับผมเลิกกองนี่แบบบางวันหิวก็แบบร้านแถวบ้านต้องสั่งมากินละหรือแบบบางวันก็บางทีก็ไปกินถึงร้านเลยครับไม่เชื่อครับ AR ผมได้เลยครับเพราะว่าไปด้วยกันประจำครับ
อ๋อ ไม่ ไม่ได้ keep character ตัวละครใดๆแต่ว่าเริ่มชอบ
keep character กินมากกว่าครับส่วนมาก
แสดงว่าคือการเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเหมือนทำความรู้จักกันมากขึ้นก็คือนัดกันไปกินต้มเลือดหมูได้
ใช่ครับ
ถามเชนหรือยัง
<laughs> พี่เชนบอกว่าผม
ยิ้มแห้งเลยเมื่อกี้ยิ้มแห้งเลย
อ่านอกจากตรงนี้แล้วมันมีอะไรที่มันจะแบบว่าทำให้เราแบบสัมพันธ์กันได้มากขึ้นเขาเรียกอะไรสานสัมพันธ์กันต่อนอกจากชอบต้มเลือดหมูเหมือนกันในเรื่อง
หมายถึงในเรื่องใช่ไหมครับสารสัมพันธ์กันเหรอ
ในเรื่อง แหมจะเปิดเผยความจริงตอนนี้เลยเหรอ
ไอ้
คือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพครับ คือเหมือนพี่แชมป์เนี่ยเขาวางแบบตัวละครไว้หลายอีกหลายตัวมากเลยครับ
อ๋อ
มีอีกหลาย character มาก ซึ่งแบบพวก character เหล่านี้ก็จะมาเป็นตัวที่คอยสนับสนุนความสัมพันธ์ของพันกับโยให้น่าติดตามมากขึ้นครับ ก็อยากให้ติดตามกันใช่ครับ
แล้วเราโดนกัดไหม
มีดมดมบ้างครับ
เอ้ย
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะโดนกัดหรือเปล่าต้องรอดูใน
ใครดมอ่ะ
ซีรีส์ครับ ใครดมอ่ะ
ผมดมไปแล้วไงใน EP 1อะ EP 1ก็กลิ่นเขาหอมไงแต่ไม่รู้ว่า
เออ
จะเผลอกัดไปสักทีไหมไม่รู้
แต่ว่าวันเมื่อคืนที่ไม่ได้ดูอ่ะแบบมีแบบว่าแสดงให้ดูได้ปะ
อุ๊ย
กัดเหรออุ้ยเมื่อคืนไม่มี
ไม่ดม
ดม
อ๋อดมดม
ดม โอ้โหนี่ก็จะกัดละ
ดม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 เมื่อคืนก็ดมแค่แบบ
ประมาณ
ประมาณนี้ครับ เออ
ประมาณนี้
นี่คือหันหนี
หันเอ้ย
หัน
เขายืนเฉยๆเขายืนเฉยๆ
ใช่เขาโอเค ผมจะอยู่เฉยๆครับ
ใช่ผมก็ดม ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ่ามีซีนไหนที่ยากสำหรับเรากันบ้างอะ
ซีนที่ยากสำหรับผมผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นซีนที่ต้องใช้แสงช่วงพระอาทิตย์ตกครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเวลามันมีจำกัดอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องแบบ เป๊ะแบบว่าเฮ้ยเล่นได้แค่แบบอีก2 take เท่านั้นนะหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างกดดันครับผม
ของโอปอล่ะ
ใช่ครับ คือส่วนของปอเป็นซีนที่ต้องพูดช้าๆครับ เพราะว่าโดยปกติปอพูดเร็วมากครับ คือมันมีซีนหนึ่งที่ฉันไม่พูดคำว่าต้มเลือดหมูเบาๆช้าๆครับ ซีนนั้นปอถ่ายไปประมาณ 45 นาทีครับ
โอ้
แล้วก็ทุกคนก็คือแบบ คือตอนนั้นรู้สึกเกรงใจมากครับปอก็กังวลมากว่าทำไมปอพูดไม่ได้สักทีในความรู้สึกปอว่ามันช้าแล้วนะแต่ว่าแบบ
ช้าแล้วเออเออ
พอถึงเวลาพี่แชมป์ก็แบบปอทำเวลาไปได้ดีมาก 45 นาที
แล้วไม่บอกพี่แชมป์ว่าพี่แชมป์ไป slow ได้ไหม
<laughs> พี่แชมป์บอกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะช่วยถ่าย slow ให้นะอะไรอย่างงี้
อ่า
ไม่แต่ว่าซีนนั้นมันไม่ได้มีแค่คำว่าต้มเลือดหมูอย่างเดียวมันมี
ใช่
dialogue อื่นอีกอะไรเงี้
อ่
ใช่ครับ
ยครับผมก็เลยทำให้แบบอาจจะถึง45นาที
แก้ตัวแทน
แล้วมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริง
อ่ะของบอสล่ะบอสบอกว่าอ่ะ spoil ได้เหรอ
โอ้โห ซีนที่ชอบที่สุดใช่ไหมครับ
ซีนที่ยากสำหรับเรา
ซีนที่ยากที่สุดใช่ไหมครับ พูดยังไงให้มัน
ซีนเกี่ยวกับอะไรยังไงก็ได้อะไรเงี้ยเออ
อ่าเป็นอ๋อ ผมนึกออกแล้วครับเป็นซีนที่น่าจะเข้ากับทุกคนครับหมายถึงเข้ากันหลายๆคนครับ แล้วมันจะเหมือนมีความ long take นิดนึงอะครับ
อ่า
มันเลยจะเล่นยากเพราะแบบมันต้องต่อเนื่องอะครับใช่แล้วมันก็เลย
อ่าซีนนั้นทำอะไรนะคะ
ซีนนั้นก็ น่าจะอยู่แถวแถวร้านต้มเลือดหมูนี่แหละครับ
อืม
อืม
ยังไงนะอ๋อแต่หลายคนอะไรอย่างงี้เป็น
ใช่ครับใช่ครับมันจะมีแบบ dynamic ที่มันไล่แล้วมันจะยาก
อ่า โอเค
<laughs> เหมือนโล่งอกเนี่ยเหรอ
เออ แล้วแบบว่า เรื่องนี้เนอะอายุมั่นขวัญยืนอันนี้มันเหมือนแบบเปิดตัวมาแล้วอะว่าเป็นแบบอ๋อเป็นเพราะว่าเป็นแวมไพร์
อืม
เออ จริงๆแล้วอ่ะเรารู้ไหมว่าคือแฟนๆเขามีเดาเรื่องนี้กันไปยังไงบ้าง
เดาเหรอครับผมรู้
ใช่เพราะว่าด้วยชื่อแล้วพอเปิดมาอ๋อมันมีแวมไพร์แหละอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีเดาถูกบ้างครับอย่างเช่นแบบตอนที่เราปล่อย
เดาถูกบ้าง
teaser ออกมาปล่อย trailer ออกมาก็เขาอาจจะเดาว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยแวมไพร์ต้องกินแบบต้มเลือดหมูแน่เลยเอ้ยแล้วทำไมถึงมีตัวเย่มีแมวมานี่แมวไงแมวพูดได้หรือเปล่าแมวจะแปลงร่างเป็นคนหรือว่าเป็นบอสหรืออะไรเงี้ยคือเขาเดาเรื่องไว้เยอะมากแต่ก็มีอันที่ถูกบ้างแล้วก็มีอันที่แบบเอ้ยอันนี้คิดไปเองคิดไปเองแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ เออโอ้ยพอพูดปุ๊บพี่คือบอสแบบดูเหมือนแมวขึ้นมาทันทีเลยอะ
เห็นไหมผมเอ้ยไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ
<laughs> ก็คือเลิกลักหนึ่ง
เลิกลากใช่
เออ แล้วของโอปอล่ะ เออพอแบบเออเข้าไปดูแล้วเฮ้ยเขาทำไมเขาถึงเดาอะไรยังไง
ก็เห็นมี บ้างครับแบบว่าเออโยจะต้องเป็นคนแบบนี้แน่เลยโยจะจิ้นกับคนนี้จะคิดว่าพันเป็นสิ่งนี้เป็นนอกเหนือจากแวมไพร์ไหมหรืออะไรอย่างงี้ครับก็ ใช่ครับสำหรับปอก็คิดว่าน่ารักดีครับแบบดีใจที่แฟนคลับได้มีส่วนร่วมกับซีรีส์ใช่ครับ
อ่า <laughs> ยังไงนะ
สำหรับผมนี่ชอบสุดเลยครับเพราะว่า character ผมมัน open ให้ทุกคนได้เดาเลยครับผมว่าเขาชอบไปนั่งว่าเขาจะคิดว่าผมเป็นใครในเรื่อง
เออเขาเดาอยู่เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าเราจะออกตอนไหน
ใช่บางคนก็ผมอาจจะเป็นแวมไพร์อีกตัวหนึ่งบางคนก็ผมอาจจะเป็นแมวที่ทำให้สองคนนี้รักกันบางคนก็ผมอาจจะเป็นนักล่าแวมไพร์
เออ
อาจจะเป็นต้มเลือดหมู
ที่มา
เอออาจจะเป็นพ่อค้าต้มเลือดหมูเฉย
เออ ใช่หรือผมอาจจะเป็นคนบ้า
ๆเออ เฮ้ยแต่ว่าก็คือเราก็เขาก็เริ่มเดาเราเข้าทางบ้างไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ อันนี้ ก็มีบ้างครับมีเขาโค้งๆบ้าง
แล้วเราต้องไปแบบว่าเราต้องไปเออเขาเรียกอะไรนะทำยังไงให้เข้ากับ
อืม
character ที่เราเป็น
โห
ทำยังไงบ้าง
อันนี้ยากมากครับเพราะว่าผมต้องเกริ่นก่อนว่าตัวละครตัวนี้คือไม่มีเค้าโครงผมเลย ร้อยแบบ100%เพราะว่าเขาเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้แล้วการที่ผมจะต้องทำการบ้านคือผมต้องรู้ว่าลึกๆในใจของเขาคิดยังไงคือมันยากมากครับ ใช่ต้องทำการบ้านเยอะมากครับแล้วต้องไปถามพี่แชมป์ด้วยว่าสิ่งที่ผมทำไปถูกกับที่พี่เขาวางไว้หรือเปล่า
อ๋อแต่มันแตกต่างจากแบบจากตัวเราเยอะไหม
เยอะครับ เยอะมาก
อืมอย่างของเชนเนี่ยเป็นแวมไพร์อยู่แล้วนั่นคือต้องแตกต่างจากตัวเชนอยู่แล้ว100%อยู่แล้วอ่าฮะ
แตกต่าง 100%
ได้ครับ
เราต้องมีอะไรพิเศษไหมแต่ว่าเราต้องไปเรียน acting ท่ากัดท่าอะไรเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหมเป็นพิเศษ
อ๋อหมาย ถึงว่าพอผมได้บทนี้มาแล้วแบบว่าต้องทำอะไรมากเป็นพิเศษหรือเปล่าครับผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องของ
ใช่ใช่เออต้องไปทำ เออ
การใช้ภาษามากกว่าเพราะว่าในบทผมจะพูดแบบใช้ศัพท์ที่ค่อนข้าง
อ๋อ
เก่าๆงั้นเหรอ
โบราณครับใช่ครับประมาณนั้นแล้วเวลาผมพูดมาตอนแรกมันก็จะแบบแปลกๆไม่เข้า
ยุคไหนอะเชนยุคไหน
อุ๊ย
ก็
ท่าน
ท่านอะไรอย่างเงี้ยท่านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าก็
อ่า
สักร้อยได้อะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ
ก็คือแค่นี้แต่เรื่องเป็นแวมไพร์เรื่องกัดเรื่องอะไรสบายมาก
เรื่องกัดนี่
เรื่องกัดเรื่องดม
ก็ต้องฝึกเหมือนกันครับ
เรื่องกัดเรื่องดมใช่ไหม
เป็นสัญชาตญาณอยู่
ดม
เออเอาสิอย่างของโอปอลล่ะคะโอปอลเป็นนักศึกษาเนอะเออ
โอ้โห
ใช่ครับ
มีแบบความเหมือนต่างอะไรจากตัวเราบ้างไหม
คือก็โยเป็นคนที่ energy เยอะมากๆครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบขี้สงสัยสดใสร่าเริงอะไรเงี้ยทั่วไปเลยครับ แต่ว่า
ก็น่าจะเหมือนนะ
คือความเหมือนกับความต่างคือข้อเดียวกันครับ คือเหมือนกันตรงที่ก็สดใสร่าเริงเหมือนกันแหละครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้มีแบบ energy ที่แบบล้นแล้วก็แบบไม่ drop เลยอย่างโยครับ ใช่
ไม่ดอกไม่ดอก
ไม่ดอก
อย่าดรอปอย่าดรอป
ดอกไหมดอกไหม
ผมก็ต้องมี boost บ้างครับใน
แล้ว
เออ
ขอแบบว่าเมาส์เมาส์กันหน่อยสิคะอยากให้แบบว่า บอสละกันลองเมาส์เชนกับโอปอในกองหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างตอนถ่ายใด
อุ๊ย ตอนถ่ายแหละครับถ้าผมขอเริ่มที่โอปอก่อนแล้วกันนะครับ
เหมือน
ก็เป็นเรื่องราวในกองที่จะเป็นตำนานก็คือโอปอจะหิวตลอดเวลาครับ ก็คือเขาจะเป็นคนที่บ่นหิวตลอดเวลา
หิวเลือดหมูเหรอ
ผมทานได้ทั้งหมดเลยครับ <laughs> อาหารกองอะไรก็มีอะไรก็ทานครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
เด็กกำลังโต
ใช่ครับ
อ่า
ส่วนพี่เชนเขาก็โอ้โหตัวจี๊ดในกองครับคนนี้
อืม
คือเขาจะเป็นคนชอบแกล้งคนในกองมากครับ เขาจะหาผู้สมรู้ร่วมคิดครับอุ้ย ผู้สมรู้ร่วมคิด
อืม
เขาจะพอว่างๆเขาก็จะ ส่งสายตาแล้วก็ไปแกล้งคนนั้นคนนี้อะไรครับ
คือคนนั้นก็อยู่ไม่ไกลผมหรอก
เออ
<laughs> ผมรู้โลกผิด
คนนี้
อ่า
เนี่ยพูดรวมแกล้ง
แล้วสองคนเป็นไงบ้างคะตอนอยู่ในกอง
อะไรนะครับ
สองคนนี้เวลาอยู่ในกองด้วยกันเป็นไงบ้าง
เขาก็น่ารักกันครับเขาก็
เหมือนไม่อยากพูดนะ
จิกหมอนแล้วเนี่ย เขาก็มีเคมีเคใจครับ
อ่า
เขาก็ชอบหยอกๆกัน สองคน
อ่ะสองคนนี้ลองเมาส์
เอาเฮ้ยผมเหมือนโดนลุมเลยนะ
เมาบอสเหรอครับ
เออเมาบอส
<laughs>
เมาบอสใช่ไหมครับ
ไม่เข้ามาเป็นคู่ไงเขามาคนเดียว
คือบอสอะมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเขาลดน้ำหนักครับเขาบอกว่าผมไม่กินหรอกข้าวอะผม IF นั่งดูไปสักพักหนึ่งแบบ พี่ผมขอข้าวจานหนึ่งได้ไหมครับอะไรอย่างงี้ใช่ก็เป็นความแบบว่าฮ่าๆของเขาครับ
อันนี้คือโฟกัสกันเรื่องกินก่อน
ใช่
กองนี้คือความสำคัญ
เอาแบบเรื่องกิน
<laughs> ส่วนมากสมาธิผมอยู่ที่ โต๊ะอาหารครับ
อ่า อ่ะในฐานะที่แบบว่าละครเราเอ้ยซีรีส์เราอะ on ไปแล้วเนาะเออต้องถามเลยว่าเราอะคาดหวังแบบว่าความเป็นแบบคู่ความน่ารักของเรายังไงบ้างสองคน
อืม
เออ feedback จากแฟนๆอะไรเงี้ย เพราะเราก็เป็นคู่ใหม่เนาะ
ก็ ใช่ครับจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่า อย่างแรกเลยผมอยากให้ทุกคนแบบว่าอินกับในเรื่องมากกว่าครับส่วนตัวเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบได้เวลาออกงานหรืออะไรผมรู้สึกว่าเราค่อนข้างแบบว่าเป็นตัวเองเนาะแบบ อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นั้นดีกว่าน้องอยากทำอะไรก็อ่ะ ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตามใจน้อง
ตามใจน้องตามใจเก่งอ่ะว่าไง
ประมาณนั้น
ครับก็ส่วนตัวผมมันก็เรื่องนี้นะครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่คิดว่านักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ครับความคาดหวังของผมก็คือหวังว่ามันจะต้องถูกใจแบบหมายถึงว่าหวังว่า ซีรีส์เรื่องนี้จะเข้าไปอยู่ในใจของแฟนๆบ้างครับก็อยากให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจพวกผมด้วยนะครับ
มีดราม่าไหม
มีอาจ
แล้ว มีดราม่าประมาณไหน
คิดว่าเล็กน้อยครับมีแค่แบบพอให้น้ำตาซึมครับเพราะว่าเห็นมีเวิร์กช็อปซีนร้องไห้ใช่ใช่คิดว่า ต้องรอติดตาม
จากลาหรือเปล่า
อืม
<laughs>
พันปี
เอ๊ะ
ยังไงนะ
เอ๊ะ ยังไงนะ
อ่ะอ่ะแล้ว EP peak สุดๆของเราเลยห้ามพลาดเลยอ่ะมันจะมา EP ไหนของแต่ละคน
แย่ละ
แบบ
เท่าที่ผมรู้มาผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วแต่ละ EP อะมันจะมีความเข้มข้นขึ้นไปตามลำดับแต่
อืม
ที่จะพีคเลยแน่นอนว่ามันจะต้องเป็น EP แบบท้ายๆอยู่แล้วครับผม ใช่
แต่ EP แรกๆก็ห้ามพลาดใช่ไหม
อีคือมันเหมือนกับว่ามันไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับคืออย่างผมก็ดีใจนะตอนที่
ใช่ครับ อืม
EP 1ออกไปแล้วคือทุกคนก็บอกว่าแบบเฮ้ยมันสนุกมากอะไรมากอย่างเงี้ยแต่อยากจะบอกว่า EP 2ยิ่งกว่านี้อีกครับ
โอ้
อืม
ยเราติดตามเข้มข้น
มันจะเข้มข้นไปเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่ครับ
แน่นอนถ้างั้นอย่างนี้ดีกว่าค่ะเราฝากแฟนๆเลยว่าถ้าเกิดใครพลาดซีรีส์เรื่องนี้จะพลาดอะไรบ้าง เออขอทีละคนเลยเหมือนบอสคิดได้แล้วอะบอสมา
อุ๊ย จริงๆก็โอ้โหหลักๆเลยนะครับถ้าแฟนๆไม่ได้ดูเรื่องนี้นะครับก็จะพลาด คนหน้าตาดีหลายๆคน
อืม
อย่างเช่นผม
จ้ะ
อืม ต่อเลย
เรา
ต่อเลยพูดต่อเลย
ก็ผมว่าพลาดมากครับโอ๊ยเพราะว่าคือซีรีส์เรื่องนี้มัน คือมันดีจริงๆครับผมขนาดผมดูผมยังรู้สึกแบบ ดีใจมากครับที่เพราะว่าพอตอนเราถ่ายเราไม่ได้รู้ว่าภาพที่มันออกมามันจะเป็นแบบนี้แต่พอเราได้เห็นบนจอทีวีแล้วแบบมันดีไปหมดมันครบรส มันตอนจบมันอ้าว ไปดูนะครับ ผมขอ
<laughs> ผมขอ
อ่ะเชนค่ะ
ครับ
ถ้าพลาดจะพลาดยังไง
ผมก็รู้สึกว่า
ทำไมถึงไม่ควรพลาดเออ
ถ้าเขาพลาดเนี่ยผมคงรู้สึกว่าเอ้ยเสียดายเพราะว่า
อืม
นานๆทีจะเห็นว่า ในเมืองไทยอ่ะมีซีรีส์ที่เกี่ยวกับแวมไพร์แล้วไม่ใช่แค่แวมไพร์ธรรมดาคือเป็น romantic comedy ด้วยครับผมรู้สึกว่าแบบ ซีรีส์เรื่องนี้มันจะไปสร้างความสนุกไปสร้างแบบเปิดโลกอะไรใหม่ๆให้กับทุกคนได้แน่นอนและที่สำคัญคือสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยครับ
โอปอลอ่ะทำไมถึงห้ามพลาดซีรีส์ของเรา
ครับผมคิดว่าในทุกๆคืนวันพุธนะครับซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืนก็จะเป็นวายดีๆที่ทำให้ทุกคนได้นอนหลับฝันดีครับแล้วก็มีพลังใจจะไปทำงานในวันต่อไปครับยังไงก็อยากจะให้ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในทุกวันพุธนะครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง 3 ครับแล้วก็รีรันทาง
VTV
WeTV นะครับ
ห้าทุ่มครึ่งครับผม
ห้าทุ่มครึ่ง
เธอยิ่งใหญ่สุดเลยเหรอเปิดตัวสัมภาษณ์คนหล่อ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบั
ะ
บ
คุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.